สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องโปรกู๊ด อยู่อนุบาล 2/1 วันนี้จะมาทำการบ้านส่งคุณครูค่ะ เดี๋ยวน้องโปรกู๊ดจะมานับ1 ถึง 20ค่ะภาษาจีนค่ะ 1 2 3 3 4 4 5 6 7 8 8 9 9 10 10 11 11 12 13 14 13 14 15 16 16 17 18 18 17 19 20 20.
One, two, three, four.
ระวังถนนเปียก
ได้ยินเสียงเพลงใจมันคึกทุกที เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดแล้วนะ โยกตัวใส่หัวออกท่าไปตามประสา คือแบบว่าอารมณ์ดี ฉันชอบเต้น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  ตามจังหวะดนตรี เต้นมันอยู่อย่างนี้ แม้ไม่รำคาญใจก็อยากเต้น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 เพราะมันสนุกหัวใจ ไม่ว่าเพลงอะไรเต้นได้หมดทุกเพลง ลาดีดาดีดาดีดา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  เปิดเพลงขึ้นมาทนไม่ไหวทุกที เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดแล้วนะ โยกตัวใส่หัวออกท่าไปตามประสา คือแบบว่าอารมณ์ดี ฉันชอบเต้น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  ตามจังหวะดนตรี เต้นมันอยู่อย่างนี้ แม้ไม่รำคาญใจก็อยากเต้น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 เพราะมันสนุกหัวใจ สร้างความสุขขึ้นได้ด้วยเสียงเพลง ลาดีดาดีดาดีดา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 ลาดีดาดีด
การหาความสัมพันธ์ของภาพ เด็กๆต้องใช้ทักษะในการสังเกตนะคะ เด็กๆต้องสังเกตให้ดีก่อน โดยการมองและคิดหาคำตอบค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มทำกิจกรรมเกมการศึกษาข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่1ค่ะ เห็นไหมคะ มีเด็กยืนอยู่กับเลข1ข้างบนนะคะ นี่เป็นรูปของเด็กผู้หญิงผมยาวมากเลยค่ะ ที่ผมนะคะ ผมยาวมีความสัมพันธ์กับภาพไหนคะเด็กๆ ไปตัดผม ไปล้างมือ หรือไปซักผ้าค่ะ เด็กๆ คุณครูจะจับเวลานะคะ เด็กๆคิด แล้วค่อยตอบคุณครูนะคะ
ผมยาวต้องไปทำอะไรคะ ทำอะไรลูก ตัดใช่ไหมคะ ผมยาวต้องไปตัดผม ฟังคุณครูที่คุณครูพูดถูกหรือเปล่า
ถูกต้องแล้วค่ะ ผมยาวก็ต้องไปตัดผมนะคะ การที่เด็กไว้ผมยาวมากๆ หรือยาวเกินไปเนี่ย จะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองเราไม่พอนะคะ เด็กๆ เด็กๆควรจะไว้ผม ที่มันพอเหมาะพอควรนะคะ แล้วก็รักษาความสะอาดอยู่เสมอนะคะ เพื่อป้องกันเหาไงคะเด็กๆ เด็กเก่งมากเลยค่ะ
ดูซิบนหัวมีเห่าไหมเนี่ย บนหัวมีเห่าไหม
ข้อต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาหาความสัมพันธ์ของภาพกันค่ะ ข้อ2ค่ะ เลข2มาพร้อมกับเด็ก2คน เรามาดูนะคะว่าเป็นภาพอะไร มือและเท้าค่ะ เล็บมือยาวๆ เล็บเท้ายาวๆค่ะ สัมพันธ์กับอะไรคะ สระผม แปรงฟัน
แม่ว่าแปรงฟัน
หรือ ตัดเล็บค่ะ
กูดว่าอะไร
อันไหนคะ นี่เหรอ ตัดเล็บเหรอ ใช่เหรอ ไหนขอดูมือที่เล็บยาวไหม
ไม่ให้หรอก
ส่งมือมาให้ดูหน่อยสิ
<laughs>
ถ้ามือกูดเล็บยาวป๊าป๊าจะพาไปสระผม
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
แม่พาไปแปรงฟัน
ไม่ใช่
ต้องทำไง เล็บยาวต้องทำไง
ไม่ว่า ไม่ว่า
ต้องทำไงสระผมเหรอ แปรงฟัน แล้วไง ตัดเล็บ ตัดเล็บใช่ไหมเรามาฟังคุณครูที่ถูกหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ เราก็ต้องไปตัดเล็บสิคะ เพราะมือที่มีเล็บยาวๆอย่างเงี้ยนะคะ หรือเล็บเท้ายาวๆอย่างนี้นะคะ จะเป็นที่สะสมของเชื้อโรคค่ะ เมื่อเด็กเผลอไปใช้มือที่เล็บยาวไปหยิบของใส่ปาก ก็เท่ากับเด็กๆเอาเชื้อโรคใส่ปากแล้วค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ข้อ3 เรามาหาความสัมพันธ์ของภาพกันค่ะ นี่เป็นรูปปากเนาะ แต่ลูกศรชี้ไปที่ฟัน อะ ไรสัมพันธ์กับฟันคะ แปรงสีฟัน สบู่เหลว หรือหวีคะเด็กๆเอ๊ะ
ตอบพร้อมกันกูด หนึ่ง
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
สอง ไปยัง
แปรงฟัน
แปรงฟันอันไหนคือแปรงฟันคะ อ้าวมันไม่ใช่หวีเหรอ
ฮะ
แปรง
แปรงเหรออ๋อนึกว่าเอาหวีมาหวีฟันได้อีก
ป่าว่ามันต้องใช้สบู่ไม่ใช่เหรอเวลาเราแปรงฟันน่ะ แล้วเอาสบู่ถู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 
ไม่ใช่
แล้วใช้อะไร
สบู่ไว้ถูที่ไหน สบู่ไว้ถูที่ไหน
ตัว
ตัวแล้วหวีอะ เอาไว้ทำไม
ผมจุ้ง
ผมยุ่งอ๋อ
อ้าวแล้วแปรงฟันมันต้องใช้แปรงกับอะไร
ก็ยาสีฟัน
กูใช้ยาสีฟันไหมเวลาแปรงฟันอะ ถูกไหมเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ เด็กๆฟันสัมพันธ์กับแปรงสีฟันไงคะ
<laughs>
ดูรับทั้งผ้าเลย
เวลาเด็กๆจะรักษาฟัน
ไหนยิ้มสิ
ดูแลฟัน เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ
ฟันขอดูฟันยิ้ม
เด็กๆก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดนะคะ
ฟันสวยเปล่า
อันนี้ฟันเหยิน
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
เออ <laughs>